สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผล โทร 1577
สนับสนุนโดยกิฟฟารีน ธุรกิจที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับวันนี้เคลียร์ประเด็นร้อน กับน้องกุ๊กและคุณพ่อนะคะเรื่องคดีที่เกิดขึ้นอันนี้ถามหน่อยสิคะ อันนี้เมื่อเบรกที่แล้วเราคุยกันไปว่าอยู่ในบ้านมาเข้าออกมา4 เดือนเต็มๆคือคนเราเนี่ยนะคะปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังค่ะคุณพ่อเนี่ยลูกสาวก็คงจะออหอหมกเหมือนประมาณว่ายินดีรับเขาแล้วโดยปริยายตั้งเวลา4 เดือนแล้วอยู่ๆก็จะมาเลิกลากับเขามันก็ต้องมีโมโหเกิดขึ้นแน่นอนเหมือนประมาณว่าตีตัวออกห่างถ้าอาจารย์ถามแบบนี้น้องกุ๊กจะว่ายังไงคะ
ก็ไม่รู้ความรู้สึกเขาอะนะคะ แต่ว่า หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องส่งข้อความไปหาเจ้านายหนูด้วย
อันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งส่งข้อความแต่อาจารย์กำลังจะพูดว่าในเมื่อกินอยู่ด้วยกันมากินข้าวด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันมาได้ตั้ง4 เดือนก็แสดงว่าต้องยินดีรับเขาแล้วแล้วอยู่ๆจะมาหักดิบเขาอย่างเงี้ย
ก็ในเมื่อหนูรู้แล้วไงคะว่าเขามีลูกมีเมียแล้วลูกก็ยังอยู่ในท้องไงคะ
ฮะนายบอกไปส่งลูกไปโรงเรียนไง
ก็มีลูกที่ตัวเล็กๆด้วยแล้วก็มี
เอาท้องอีกด้วยเหรอคะอุยตายคุณพระคุณเจ้าพ่อว่ายังไงคะ
ค่ะ
ก็เราก็เพิ่งรู้นะครับ
ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ครับ
โอเคค่ะเท่ากับว่าตกไปเป็นน้อยของเขาโดย อะไรนะคะโดยคำสมอ้างแต่ไม่ได้โดยพฤติกรรมยอมรับจริงๆใช่ไหมคะถ้าพูดกับอาจารย์ตรงๆยังไม่มีอะไรกับเขาจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะสื่อมวลชนคะ บรรดาแฟนเพลงที่กำลังจะรับฟังเพลงของน้องกุ๊กนะคะน้องกุ๊กยังไม่ได้เสียสาวให้ใครนะคะอันนี้เดียนต้องพูดก่อนไม่งั้นอยู่แล้วหนูราคาตกใช่ไหมคะเพื่อเกิดคดีความมันจบเรียบร้อยจะได้หาผัวใหม่ได้ราคาแพงๆใช่ไหมคะงานนี้มันเสียหายนะพ่อเนาะ
ครับ
เราพูดกันตรงๆแบบนี้ไปเลย
ครับ
ถามหน่อยสิคะว่าทำไมถึงไปแจ้งความคะเรื่องกระชากโทรศัพท์ดูข่าวค่ะทำไมมีข่าวออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวันที่11กรกฎาคมผู้สื่อข่าวข่าวสดรายงานว่า ทำอะไรคะ บันทึกแจ้งความของเดียนมีนะคะหลายแผ่นเลยนะคะเก่งมากนะคะเดียนได้มาจากโรงพักด้วยนะคะ ได้กระชากคอเสื้อข้าพเจ้าและพูดว่าเอาโทรศัพท์มาพร้อมกับใช้มือบีบแขนข้าพเจ้าและกระชากโทรศัพท์ไปจากมือของข้าพเจ้า ว้ายอันนี้เดียนขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอ่านออกอากาศนิดนึงแต่มันเป็นข้อความที่ตำรวจเขาเขียนจริงๆเดียนจะไม่พูดปดนะคะ กะหรี่อย่างมึงต้องเจอแมงดาอย่างกูอี ว้ายตายแล้วขอประทานโทษหลุดปากไปนะคะช่วยดูดออกนะคะอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะเนี่ยค่ะตำรวจเขาพิมพ์มาแบบนี้เดียนก็ต้องอ่านตรงเดียนจะโป้ปดไม่ได้อะค่ะเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมา เขาด่าหนูแรงจังเลยนะคะ
ค่ะ
หนูมีหลักฐานไหมคะว่าเขาด่า
มีค่ะ
มียังไงคะ
มีคลิปเสียงด้วยแล้วก็
คลิปเสียงด้วยเหรอคะ
มีไลน์ที่เขาส่งไปด่าด้วยค่ะ
เหรอคะ ทำไมไม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่คะในเมื่อเขาเอาไปแล้วเอาอันใหม่มาซะเลยจะไม่ต้องรับฟังมันนี่เขาไปเอาคืนทำไมคะ
เขาเอามาคืนเองไงคะ
เหรอคะ
ค่ะ
ก็น่าจะเปลี่ยนไปเลยนะคะแจ้งความซิมหายซื้อเครื่องใหม่มันก็ได้แต่ตัวเครื่อง body เก่าๆไปไม่มีประโยชน์
แต่คือก่อนหน้านี้เขาส่งไปด่าแล้วไงคะเราก็แก้ไขตรงนั้นไม่ได้ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
อาจารย์ถามหน่อยสิคะว่าเขาโทรศัพท์ไปด่าใครบ้าง
เขาไลน์ไปด่าเพื่อนเพื่อนหนูหลายๆคนแล้วก็ด่าสำคัญเลยคือด่าเจ้านายหนู
เดี๋ยวก่อนนะคะวันที่เขาเอาโทรศัพท์ไปจากมือหนูหนูอยู่ที่ไหนกับเขาคะ
อยู่ที่โรงเบียร์ค่ะเขาไปร้องเพลง
ว้ายหนูไปเที่ยวที่โรงเบียร์กับเขาเหรอคะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือหนูไปทำธุระกับพ่อมาแล้วหนูกลับบ้านมาถึงประมาณ สองทุ่มครึ่ง พอเปิดประตูห้องปุ๊บเขาอยู่ในห้องแล้วคือซึ่งหนูกับคุณพ่อก็ไม่รู้นะคะว่าเขาอยู่ในห้องได้ยังไง
ขอโทษนะคะตอนนั้นพ่อกับหนูสองคนคิดอยู่ในใจแล้วหรือยังคะว่ายังไงก็ต้องเลิกกับอีนี่มันแน่
หนูก็คิดค่ะเพราะว่า
แสดงว่ามันอึมครึมมาหลายวันแล้วใช่ไหมคะอ๋
ครับ
ค่ะ
อมันมีภูเขาไฟเตรียมประทุค่ะอ๋อมันอึมครึมพอเปิดประตูไปเจออีนี่นั่งอยู่กำลังจะไปร้องเพลงเขาให้หนูไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ปกติหนูไปกับเขาทุกครั้งไหมคะ
ก็ไปค่ะแต่มีคุณพ่อไปด้วย
แล้วเที่ยวนี้ทำไมพ่อไม่ไปอ่ะ
พอรุ่งขึ้นมีงานครับ
อ๋อก็เลยปล่อยเขาไปเปิดโอกาสให้เขาบ้าง
มีงานจะต้องทำครับ ตอนนี้เขาก็มีเพื่อนมาด้วยอีกคนนึง
อ๋อมีเพื่อนมาเพื่อนใครอ่ะเพื่อนเขาหรือเพื่อนเรา
เพื่อนเขาครับ
เพื่อนพี่บุ๋มค่ะ
อ่ะโอเคค่ะแล้วพอไปด้วยกันแล้วยังไงคะ
ก็ไปด้วยกันเขาก็ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรนะคะพอไปถึงปุ๊บเขาก็เอาโทรศัพท์ไปค่ะกระชากคอเสื้อเอาโทรศัพท์ไป
อืม
บีบแขนเอาโทรศัพท์ไปไว้ที่เขาแล้วก็บังคับหนูให้บอกรหัสเขาถ้าไม่บอกเขาก็จะขว้างโทรศัพท์ทิ้ง
หนูก็เลยบอก
ค่ะ แล้วเขาก็ดูข้อความที่หนูส่งไปหาเจ้านายหนูเพื่อที่จะขอสลิปเงินเดือน จะซื้อห้องให้พ่อ เขาก็ส่งข้อความไปด่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วหนูทำไมจะต้องขอสลิปเงินเดือนจากเจ้านายมาซื้อห้องให้พ่อเจ้านายหนูลงทุนมากกว่าใช่ไหมคะซื้อคอนโดให้พ่อเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือสลิปเงินเดือนเนี่ยมันเป็นหลักฐานในการผ่อนชำระของหนูเองไงคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อเขาก็เลยคงหึงคงคิดว่าเจ้านายซื้อห้องให้หนูก็เลยจะตีตัวออกห่างหรือเปล่าคะอันนี้คิดแบบโง่ๆนะคะคิดเองค่ะ
<laughs> ไม่น่าใช่หรอกค่ะเพราะว่าคำพูดของหนูกับเจ้านายก็ไม่ได้มีอะไรที่ส่อเลยอะค่ะ
หนูเกิดเรื่องชิงโทรศัพท์กันในรถเหรอคะ
คือตอนแรกเลยนะคะแบตหนูหมดแบตโทรศัพท์หนูหมดกับคุณพ่อสองคนหนูกลับไปแล้วหนูชาร์จโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน
เออ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยหนูได้ยินเสียงโทรศัพท์ของหนูเนี่ยอยู่ในรถ ซึ่งเขาเนี่ยแอบเอามา
อ๋อดึงออกมาโดยที่เราไม่รู้
ไม่รู้ค่ะเขาหนูได้ยินหนูก็หยิบเอามาแล้วหนูก็รับโทรศัพท์ไม่ทันแล้วหนูก็เก็บไว้ที่หนูแล้วเขาก็เลยมากระชากโทรศัพท์จากหนูไปอะค่ะ
โอ้
คือจริงๆถ้าไม่มีคนโทรมาหนูก็จะไม่รู้ว่าเขาโทรศัพท์หนูมา
แสดง โอ้ใช้วิธีการแบบนี้แล้วหลังจากที่หนูกลับมาแล้วเห็นได้ข่าวว่าเวลากลับมาเขาก็ถีบหนูลงข้างทางเหรอคะ
คือหลังจากที่ลงเบียร์นะคะเขาต้องไปร้องคอนเสิร์ตกับพี่เท่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอกลับมาเนี่ยเขาก็เยาะเย้ยหนูแล้วเขาก็ไม่คืนโทรศัพท์
เขาเยาะเย้ยยังไงคะ
เอาแบบของเขาเลยใช่ไหมคะ
ของแท้เลยเอาแบบแท้เลยค่ะออริจิ
เขาก็แบบว่าขำแบบอ้ายพรุ่งนี้มึงก็ไม่มีงานทำแล้ว เขาก็ด่าแบบนี้ค่ะเขาจะทำลายทุกๆที่ที่หนูทำงานอยู่เขาจะไปป่วนทุกที่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
นุค่ะคนปกติมันไม่น่าจะทำนะคะอยู่กันมา4 เดือนเพิ่งเห็นเขาบ้าขนาดนี้เที่ยวนี้เหรอคะมันต้องมีเหตุผลสิคะเมาเหรอคะ
ค่ะเมาด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เขาเอาโทรศัพท์ไปเขาก็ยังไม่เมานะคะ หนูว่าเป็นจิตใต้สำนึกหรือว่าเป็นกมลสันดานมากกว่า
เหรอคะ
ค่ะ
ตั้ง4 เดือนหนูเพิ่งเห็นเหรอคะเหตุการณ์นี้
ก็ มีแลบออกมาบ้างค่ะอาจารย์
เหรอคะ
ค่ะ
อะไรยังไงคะพอหลังจากเขาได้โทรศัพท์แล้วกลับบ้านยังไงคะ
คือเขาก็บอกว่าให้เพื่อนเขาอะ จอดซ้ายแล้วเพื่อนเขาก็จอดแล้วเขาก็กระโดดลงรถไป
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ใช่หนูก็ลงไปเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์เขาก็ด่าหนูข้างถนนนะคะ
มีคนได้ยินไหม
โอ้แท็กซี่แถวนั้นเต็มเลยค่ะ
โอ้ยเหรอคะหนูโดนด่าต่อหน้าแท็กซี่เลยเหรอโอ้น่าอายเหมือนกันนะคะค่ะแล้วยังไงครับพอด่าเสร็จแล้วเขาทำไงคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็วิ่งข้ามถนนไปเพื่อที่จะขึ้นแท็กซี่หนีหนูไป
อ้าวไม่กลับมานอนบ้านเราแล้วเหรอคราวนี้
อันนี้หนูไม่ทราบเขาเลยค่ะเขาหนีหนูไปปุ๊บหนูก็ขึ้นรถกับเพื่อนเขามาชื่อป๋อง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพี่ป๋องเนี่ยก็จะมาส่งหนูที่คอนโดแล้วเขาก็โทรมาตอนขณะที่พี่ป๋องขับรถมา
โทรมาเข้าเครื่องใครล่ะ
เข้าเครื่องพี่ป๋องค่ะ
ว่า
บอกว่ามึงปล่อยมันลงข้างทางเลยให้มันลงไปเลยปล่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบบนี้เลยค่ะเพราะว่าหนูก็เปิดลำโพงของพี่ป๋อง แล้วพี่ป๋อง
พี่ป๋องเข้าข้างเรากันเถอะ
ค่ะเพราะว่าพี่ป๋องสงสารหนูไงคะ
แล้วไงคะ
พี่ป๋องก็บอกว่าไอ้อย่างนั้นเดี๋ยวแกล้งลงนะแกล้งทำเหมือนลงปิดประตูเปิดประตูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออพี่มันลงไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ป๋องก็เลยขับรถมาส่งหนูที่คอนโด
เราพ่อมาถึงคอนโด
หนูก็วิ่งขึ้นไปหาพ่อค่ะ
เล่าให้พ่อฟัง
ครับ
ค่ะ
พอพ่อรู้เรื่องราวขนาดนี้พ่อว่าไงความรู้สึก
ผมก็วิ่งลงมาข้างล่างคิดว่าเขามาส่งเอง แต่สรุปแล้วไม่ใช่เขาให้คนชื่อป๋องมาส่ง ผมก็โทรศัพท์ไปถามเขาว่าไอ้บุ๋มทำไมไม่มาส่งกุ๊กมารับกุ๊กไปเที่ยวแล้วไม่มาส่ง
ตกลงผู้ชายคนนี้ชื่อบุ๋มนะออกจากปากพ่อมาแล้วโอเค
ครับ จักรบุ๋มเชิญยิ้มครับ
อ๋อบุ๋มเชิญยิ้มด้วยเหรอคะค่ะโอเคค่ะ
ครับ ผมก็บอกเอ๊ะงี้ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ มารับกุ๊กไปแล้วทำไมไม่มาส่งแล้วทำไมมาไล่กุ๊กลงกลางทาง แล้วเขาก็โทรบอกว่ากุ๊กยังไม่ถึงเหรอ แต่ตอนนั้นกุ๊กถึงแล้วผมรู้แล้ว
โอเค
ผมก็บอกยังไม่ถึง ผมก็ถามว่าทำไมไม่มาส่ง
เขามารับไปกับตัวทำไมไม่เอามาส่งที่บ้านนะ
ครับ ครับ
ความรู้สึกพ่อมันก็ต้องอย่างนี้
เขาก็บอกว่า เอาไปส่งแล้วแต่ไม่รู้ลูกพ่อไปดอกทองที่ไหนไปนอนกับใครที่ไหน พวกผมแบบนี้ครับ ผมแค้นมาก
ณวินาทีนั้น
ครับ
ถ้าผู้ชายคนนั้นอยู่ต่อหน้าคุณพ่อจะทำยังไง
มันก็น่าจะ งานเข้าอะครับ
เหรอ ทำไมเขาถึงได้ต้องด่าลูกเราสักขนาดนี้ล่ะมันหยาบคายมากเลยนะคะ
นี่ผมว่าไม่ใช่นิสัยลูกผู้ชายครับ
แล้วในที่สุดตามมันมาคุยมาเคลียร์ไม่มา
ไม่มา
พ่อก็เลยไปแจ้งความ
เขาแอบนั่งแท็กซี่มาเพื่อจะมาเอารถที่คอนโดเขาด้วย
อ๋อรถเขาจอดอยู่คอนโดเรา
ครับ
ค่ะ
นั่งแท็กซี่แล้วก็นอนเอนเบาะมาเลย
แล้วพ่อก็จ้องอยู่
แล้วผมก็เห็น ครับเห็นแล้วผมก็วิ่งตามแท็กซี่ไปแท็กซี่ไม่ยอมจอดมันไปจอดอีกตึกนึงหลังมันก็โดดรถหนีปีนรั้วหนีออกนอกไปเลยครับ วิ่งหนีไปเลยครับ ไม่กล้าคุยกับผม
ค่ะ และเหตุการณ์ต่อจากนั้นก็คือได้โทรศัพท์คืน
ยังครับ
ยังอีก
ผมมาแจ้งความก่อน
อ๋อไปแจ้งความก่อนแล้วเขารู้เหรอว่าพ่อไปแจ้งความ
ก็โทรมาหาผมอีกที
อ่าฮะ
เหมือนท้าทายครับ
ค่ะ แล้วทำยังไงถึงจะได้โทรศัพท์คืนมาคะน้องกุ๊ก
เขาเอามาคืนเองค่ะ
อ้าวทำไมเขาสำนึกได้หรือไงคะ
ตอนหนูก็ไม่ทราบนะคะแต่ตอนแรกเขาคุยกับตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้เอาไป แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็โทรมาอีกเขาบอกอ๋อพอดีเจอโทรศัพท์ตกอยู่ในรถ เขาจะให้คนเอาไปคืนให้
ตกอยู่ในรถคันไหนไอ้คันที่ขับออกมาจากคอนโดเหรอ
ก็ไม่ทราบเขาครับ
ไม่ทราบเขาเลยค่ะเขาพูดแบบนี้ค่ะ
เหรอคะ แล้วสรุปแล้วหนูได้โทรศัพท์คืนสิ่งแรกที่ได้โทรศัพท์คืนน้องกุ๊กทำยังไงคะ
ได้แล้วค่ะ เปิดดูข้อมูลในไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็ส่งข้อความไปด่าคนอื่นไว้เยอะเหมือนกัน
เหรอคะ
มาแบบถามคนอื่นว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงนะเหงาแบบปลอมตัวเป็นกุ๊กอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะคะเริ่มมีไลน์ไปบอกแล้วทำให้ฝ่ายหญิงเสียหายนะคะเท็จจริงประการใดเดี๋ยวเราพิสูจน์กันในช่วงหน้านะคะช่วงนี้ขอขอบคุณดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพูรับประกัน7วันเห็นผลโทร1577และกิฟฟารีนธุรกิจที่เป็นของคุณอย่างแท้จริงคุยต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผลโทร 1577
สนับสนุนโดยกิฟฟารีน ธุรกิจที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง